อ้าวต่อไปเป็นข้อที่สี่นะครับนักเรียนโอ้โหข้อนี้มีลวดลายเพิ่มมานิดนึง ไม่ตกใจใช่ไหมเรียนโอ้โหหลอกครูได้ไหมเนี่ยหลอกมาหลอกลูกศิษย์ครูได้ยังไงโจทย์แบบนี้โอ้โหลูกศิษย์ครูเป็นไงทำได้ไหม ทำได้ให้เรียนง่ายมากๆเพราะเรียนมีหนึ่งมาบวกด้วยเห็นไหมหนึ่งบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง ทำไงนักเรียนจัดการเลยนักเรียนบวกมันก่อนในวงเล็บ เนี่ยจัดการไว้ก่อนบวกมันก่อนนักเรียนหนึ่งบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองเรียนทำมันก่อนมันคืออะไรหนึ่งมันคือเศษสองส่วนสองได้ไหมนี่พอทำส่วนให้เป็นเท่าตรงกัน หนึ่งก็คือสองส่วนสองบวกด้วยอะไรเศษหนึ่งส่วนสองได้ให้กับอะไรครับ ปั๊บ เอาสองไว้ในใจชูมาหนึ่งนิ้วเป็นสาม สองบวกหนึ่งเป็นสามใช่ไหม ก็เป็นสามส่วนเท่าไหร่ครับสองเพราะฉะนั้น หนึ่งบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสองมันคือเศษสามส่วนสองเพราะมันก็กลายเป็นอะไรครับ ก็กลายเป็น เศษสามส่วนสองยกกำลังอะไรเอ่ยนักเรียนแฟบกำลังเป็น แปดเห็นบ้าง นะครับมันตัวเศษเสร็จไปแล้วนะครับเรียนตัวส่วนนะครับตัวส่วนนักเรียนตัวส่วน นะครับแปดสิบเอ็ดกับสิบหกนักเรียนทำให้อยู่ในรูปของ เลขยกกำลังที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะซะนักเรียนแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดเนี่ยโอ้ยจูไม่ใช่แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดมันคืออะไรนักเรียนเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด เก้าคืออะไร สามคูณสาม คูณด้วยสามคูณด้วยสาม เพราะฉะนั้นแปดสิบเอ็ดครูก็แทนด้วยสามยกกำลังหนึ่ง สอง สาม สามยกกำลังสี่นักเรียนแปดสิบเอ็ดต่อไปเนี่ยครูจะแทนด้วยสามกำลังสี่นะจ๊ะที่รัก เห็นเปล่า แล้วสิบหกระยะสิบหก สิบหกกำลังสอง สิบหกก็คืออะไรครับ สอง ยกกำลังสี่ไหมสองคูณกันสี่ครั้งเอาคูณให้ดูซะเลยบางคนจะได้หายงง อ่าสอง สอง สี่ สอง สี่ สิบหกอันนะก็ได้ได้สอง คูณกันสี่ครั้งยกกำลังสองนะครับในวงเล็บเป็นสองยกกำลังสี่และทั้งหมดยกกำลัง สองมันก็เลยให้กับสองยกกำลังแปดเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ สิบหกกำลังสองครูจะแทนด้วยสองยกกำลังแปดนะจ๊ะที่รักฟึบนี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นเอาเลยครูก็เขียนใหม่เลยเห็นไหม นะครับแปดสิบเอ็ดเมื่อกี้บอกไปแล้วคืออะไรแปดสิบเอ็ดคือสามยกกำลังสี่ก็เขียนมาสามยกกำลังสี่ อ่า นะครับต่อไปสิบหกกำลังสอง ก็คืออะไรครับ สิบหกกำลังสองคือสองยกกำลังแปด คูณด้วยสองยกกำลังแปด ชึบเห็นป่ะ นักเรียน ด้านบนด้านบนนะครับมันก็คืออะไรนะ นี่ นะครับ นักเรียนนะครับ สาม ส่วนสองยกกำลังแปดมันคือครูเขียนงี้ไม่เป็นสามกำลังแปด ส่วนนี้สองกำลังแปดได้ไหมเนี่ย ก็ไม่แปลกจริงไหมนักเรียนเพราะมัน เวลามันยกกำลังยกทั้งเศษทั้งส่วนก็เขียนใหม่เป็นอย่างนี้ก็ได้ไม่เห็นมีอะไรน่าตกใจเลยจริงเปล่า นะครับนี่ก็เขียนงี้ก็ได้ ใช่ไหม นักเรียนตรงนี้เครื่องหมายตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันคือเครื่องหมายเครื่องหมายหารเมนบอ ใช่หรือเปล่านะครับเนี่ยมันคือเครื่องหมายหารอย่างนี้ใช่ไหมอย่างเงี้ย หารด้วยอะไรนะครับหารด้วยตัวนี้ นะครับหารด้วยอะไรสามยกกำลัง สี่คูณด้วยสองกำลังแปด นะครับ ไอ้ตัวนี้มีส่วนเป็นหนึ่งจริงไหมนะครับไอ้ตรงนี้มีส่วนเป็นหนึ่ง ส่วนเป็นหนึ่งนี้ก็ได้นี่เห็นปะ จากนั้นนักเรียนทำไม เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจะกลายเป็นสามยกกำลัง แปดส่วนด้วยสองยกกำลังแปดเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนี่เศษ ตรงนี้เคยเป็นเศษก็ลงมาเป็นส่วนตรงเป็นส่วนกลายเป็นเศษเป็นสามกำลัง สี่คูณด้วยสองยกกำลังแปด เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่านักเรียน ง่ายแล้วใช่ไหมง่ายแล้วใช่ไหม นะครับเอาละนักเรียนจัดการเลยเห็นไหมง่ายขึ้นเยอะเลย นะครับ นักเรียนดู สามยกกำลังแปด นะครับ เอาละคราวนี้เก่งขึ้นนะเริ่มเก่งแล้วทำเร็วขึ้น สามกำลังแปดหารด้วยสามกำลังสี่เวลาหารกันเอากำลังมาลบกันสามกำลังแปดลบด้วยสี่มันก็เลยได้สามกำลังสี่ เห็นไหมครับ ส่วนด้านล่างเห็นไหมครับเรียน สองกำลังแปดอ่าเปลี่ยนสีใหม่จะได้เป็นลิเกหน่อย สองยกกำลังแปดเห็นไหมครับมันคูณอยู่กับสองกำลังแปด เห็นไหมป่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้เวลาคูณการเลขฐานเหมือนกันเอามาบวกกันก็เลยได้สองยกกำลังเท่าไหร่ครับแปดบวกแปดเป็นสิบหก นะครับนี่คือคำตอบสุดท้ายเห็นไหมครับตอบแล้ว A N S เห็นเปล่า นะครับง่ายไหมเรียน ฝึกดูนะนักเรียน บทนี้นักเรียนเต็มนะครับเวลาไปสอบที่โรงเรียนอย่าให้พลาดเลยนักเรียน ดูนะครับ นะครับทบทวนดูให้ดีนะครับ อธิบายฟังอีกรอบหนึ่งอ่ะ หนึ่งมันคือเศษสองส่วนสองใช่ไหม นะครับหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยนะครับหนึ่งเนี่ยหนึ่งเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไอหนึ่งตัวเนี้ยมันก็คือเศษสองส่วนสอง นี่ใช่ไหม มันไปบวกอยู่กับอะไรเศษหนึ่งส่วนสองเห็นไหมครับนี่ก็สองบวกหนึ่งกลายเป็นสามได้เท่ากับสามส่วนสอง นะครับเพราะฉะนั้นบนด้านบนเนี่ยก็แทนด้วยเศษสาม สองยกกำลังแปด ส่วนด้านล่างแปดสิบเอ็ดมันคือ สามยกกำลังสี่ นะครับก็แทนด้วยสามกำลังสี่เข้าไป ส่วนสิบหก สิบหกทำไมครับเรียนสิบหกเนี่ยกำลังสองมันคือสองยกกำลังแปด ก็แทนมาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรียนตรงนี้เนี่ยในวงเล็บมันยกกำลังแปดมันคือสามกำลังแปดหารด้วยสองกำลังแปด ไอ้เครื่องหมายส่วนนี่มันคือเครื่องหมายหารนั่นเองหารด้วยอะไรสามกำลังสี่คูณด้วยสองกำลังแปด นะครับ เพราะนั้นเวลาจากนั้นเสร็จเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนั่นเองก็เอามาลบกันธรรมดาเอง สามกำลังแปดลบสามกำลัง อ่าสามกำลังแปดลบด้วยสี่เวลาหารการเลขชี้กำลังลบกันแปดลบสี่ก็เลยเท่ากับสี่ นะครับส่วนด้านล่างสองกำลังแปดคูณด้วยสองกำลังแปดก็ได้สองกำลังสิบหกเพราะฉะนั้นข้อที่สี่ก็จบไปแล้วอีกหนึ่งข้อเห็นหรือเปล่า นะครับเอาแล้วต่อไปเป็นข้อที่ อะไรเอ่ยข้อที่ห้าเอาเดี๋ยวข้อที่ห้าเราดูกันต่อนะครับ